โอเคนะครับก็ขอสวัสดีชาวเกมเมอร์ด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับในรายการ Rock Cash Gaming นะฮะวันนี้ผมจะมาทำอะไรมาเล่นเซิร์ฟ Minecraft นะครับไม่ใช่เล่นหนักมาโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft นะฮะ ก็ คือว่า ผม ก็ขออภัยนะฮะจากเออ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ channel เก่านะฮะเราได้เปลี่ยน channel ใหม่แล้วนะครับสร้าง channel ใหม่นะฮะ นะฮะก็ เพิ่งซื้อ ไอ ดี แท้มาฮะ เมื่อวานนะฮะซื้อ ไอ ดี มาได้นะครับเพิ่งได้มานะฮะ ส่วน ไอ ดี เก่าอะฮะก็ให้คนที่ cast เกมนะฮะ นะฮะเซิร์ฟนี้ก็จะเป็นแบบ อะไรอะสนุก นะฮะสนุกมากเลยนะฮะเขาสกอร์ โอเคเข้ามาก็ทำทำตามนะครับ login ผมจะ login สมมติโอ้ย อ่ะผมนี้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสามกด enter นะครับ แล้วก็ออกเกมนะแล้วก็พิมพ์รหัส แล้วพิมพ์รหัสหนึ่งสองสามนะฮะโอเคแล้วก็ enter นะครับ ก็อันนี้ก็คือของฟรีนะครับฟรี diamond S S S นะฮะ เออนะครับอันนี้ก็คือของนะครับอาหารอาหารอยู่ไหนอาหาร ปั๊บ มือ กินอ่ะงาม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  ก็ก็อันนั้นจะ ไม่ใช่ เออ อ่ะโอเค นะครับ แล้วเราก็ทำเอาเวลอัพไปแค่นี้แหละพอ นะฮะก็ขออภัยกับเสียงในบ้านนะครับ เอ้ยไม่ใช่ โอเค เหลือแค่อัพก่อน มันผมเสียงนี่ หล่อเลย หล่อเลยฮะ ตรงนี้อะไรอีพีอะ เชื่อ ไอ้ชายกับหญิงอยู่นะว่าที่มันให้เลือกอะ อยู่ไหนนะ นะครับเราไปดูอันเก่าเอ้ยเราไปดูเถาะกันนะอันนี้คือนิว น่าจะเป็นเซิร์ฟแบบ เป็นมินิเกมนะเห็นเป็นซีนะฮะก็มีนะครับ เย่ เอออันนี้คืออะไร ไม่รู้นะช่างมันเถอะอันนี้คือวาร์ปนะฮะนะฮะนะ นี่คือวาร์ปนะวาร์ปโอ้ยแป๊บนึง ครับ โอเคอันนี้ก็วาร์ปนะครับวาร์ปวาร์ปตัดไม้นะครับ วาร์ปสร้างบ้าน ไม้มีแจกแล้วไม่ต้องตัด เราไปดูนู่นกันเลยอันนั้นวาร์ปอะไรนี่วาร์ปตีมอนอันนี้วาร์ป พี วี พี นะฮะ เออเย่ อืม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  อืม โอ้ยมีคนทักกันนี้นะโอเคมีเพื่อนละ อืมอันนี้เป็น เอ็น พี ซี นะครับก็มาดูกันเลยนะฮะ เดี๋ยวจะไปดูนู่นนะใหญ่มาก ตอนยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะให้เวฟไปนะ อืม นี่อะไร The Cash Cat เงินเหรอ โอ้ย มันหาชายแบบยิงยิงหน่อยวะ โอ้โห ดาบบวกร้อยฮะ ก็เติมก็จะได้แค่นี้มานะครับให้ท่านเลือกเลยครับห้าสิบก็จะได้ห้าเม็ดอ่านะฮะ ตอนนี้ก็เก็บตังค์เปิดเซิร์ฟอยู่นะฮะ เดี๋ยว เรามาเล่นเซิร์ฟนี้กันดีกว่าอันนี้ shop นะครับ ดู ดู shop มีจะมีอะไรบ้างก็ไปดูทั่วไปฮะเฮ้ย ขายเพชรเหรอ เฮ้ยมีแต่ขายเอาแต่เงิน อืม เฮ้ยโพ โพเทค โพ เทคโอ้แหลก แหลกมากแหลกมากแหลกมากเลย yeah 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 นะครับก็ มารีวิวกันหมดแล้วนะฮะ ก็ผมก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ ก็ฝาก channel ใหม่ด้วยนะฮะ Rockcat Gaming นะครับบ๊ายบายเจอกัน part หน้านะฮะ
Yeah.